ในวันนี้บรรยากาศงานเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ขอให้ท่านประธานนะคะ ให้กำลังใจนักเรียนนักศึกษาในการประกวดสิ่งประดิษฐ์ในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ได้มาร่วมงานนะครับสุดยอดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ของคนรุ่นใหม่นะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ซึ่งเรามีทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง ผลงานครับ ซึ่งแต่ละผลงานเนี่ยได้ทำการคัดเลือกนะครับในแต่ละกลุ่มจังหวัดเข้ามา ซึ่งถือว่าเป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษานะครับที่ ได้มีการจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นการต่อยอดนะครับ แล้วก็ได้พูดถึงในสิ่งที่เขาอยากจะทำ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับต่อ สิ่งที่เราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนนะครับ ต้องขอขอบคุณนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดนะครับ ทั้ง สองร้อยหนึ่ง ผลงานนะครับ ที่วันนี้มีความตั้งใจนะครับที่จะนำเสนอผลงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคน ทีมคุณครูนะครับ ทีมงานผู้จัด ทั้งในส่วนของสวพนะครับสำนักวิจัย ทีมงานของ สจนครราชสีมานะครับคณะกรรมการขับเคลื่อนสิ่งประดิษฐ์ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่านนะครับ แล้วก็ทีมงานผู้บริหารนะครับทั้ง ยี่สิบ กว่าจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราทุกคนครับ ซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดนวัตกรรมที่หลายๆท่านเนี่ยอยากจะเห็นนะว่าวันนี้นะครับนวัตกรรมของนักศึกษาเรานะครับ ไม่เพียงเพื่อทำแล้วสำเร็จนะครับ เราต้องทำเพื่อที่จะสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะ ขายในเชิงพาณิชย์ได้ นะครับ แล้วตอบโจทย์สังคมในเรื่องของการที่เราจะ ใช้ประโยชน์จากผลงานของเรานะครับ ให้มีประโยชน์ทั้งในส่วนของการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ ประโยชน์ในทั้งที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ในการ ประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณท่านประธานมากค่ะ
สร้างคน สร้างงาน นำความรู้นำเทคโนโลยี นำสิ่งดีๆให้แก่เยาวชน